สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการตั้งชื่อวิดีโอนะคะ แล้วก็การติดแท็ก การใส่คำอธิบาย การเปลี่ยนภาพ thumbnail หรือภาพขนาดย่อนั่นเองนะคะ ซึ่งมีผลกับการเปิดการมองเห็นที่ดีมากๆเลย วันนี้ถ้าทำวิดีโอไปแล้วการเข้าถึงน้อยเหลือเกินนะคะ โดนปิดกั้น การเข้าถึงแบบว่าไม่มีใครโพสต์ไปไม่มีใครเห็นเนี่ย คุณต้องมาทำแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยไปดูกันเลยวิธีการทำนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยใครที่เข้ามาแล้วก็พิมพ์ทักทายกันด้วยนะคะ ชื่อเล่นรับชมจากที่ไหนนะคะ พิมพ์บอกกันด้วย แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ ส่วนใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเข้าไปในแฟนเพจ Facebook Facebook แฟนเพจของคุณก่อนนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ไปเลือกวิดีโอที่เราต้องการจะแก้ไขนะคะ ตั้งชื่อ อ่ะ อันนี้เลย ก่อนอื่นนะคะ ให้เข้าไปที่ สาม จุดนะคะ เดี๋ยวขอย่อหน้าจอสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะมองกันไม่เห็น อ่า โอเคนะคะ เมื่อเราไปที่วิดีโอแล้วนะคะ ให้ไปที่ สาม จุดแล้วมาที่แก้ไขค่ะ นะคะ เมื่อกดแก้ไขแล้วรอสักครู่ <laughs> อันนี้เป็นเพราะอินเทอร์เน็ตนะ อ่ะ มาแล้วมาแล้วนะคะ อ๋อ หน้า มันใหญ่ไปหน่อยเนาะ สักครู่นะคะ เต็มมองเห็นไหมเนี่ย ขอดูก่อน อุ้ย โอเค พอเห็นอยู่เนาะ พอเห็นอยู่เนาะ หรือจะย้ายมุมกล้องดี อ่ะ เห็นไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ ไปดูกันเลย อันดับแรกนะคะ เป็นเรื่องของชื่ออยู่ตรงนี้ค่ะ ชื่อวิดีโอนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้ตั้งเนี่ย ตรงนี้มันจะไม่มีข้อความอะไรเลย แต่อันนี้ครูมาตั้งแล้วนะคะ ทุกคนก็สามารถมาตั้งได้เลยนะคะ มาพิมพ์ไปเกี่ยวกับวิดีโอว่าวิดีโอของคุณเนี่ย เอ่อ เป็นคอนเทนต์ของคุณพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ ชื่อวิดีโอ หรือใส่ keyword ที่เกี่ยวกับสินค้าหรือบริการหรือธุรกิจของคุณนะคะ นี่ก็จะทำให้คนเนี่ยมีความสน คนที่มีความสนใจเรื่องพวกนี้จะเห็นวิดีโอคุณเยอะขึ้นนะคะ จะช่วยเปิดการมองเห็นได้เยอะขึ้นนะคะ วิธีการก็มาพิมพ์ชื่อตรงนี้ใส่ keyword ไปนะคะ ตรงนี้จะจำกัดนิดนึงนะคะ จะใส่ได้ไม่ยาวมาก แต่ก็ แต่ก็ถือว่าพอสมควรนะคะ ลองเลื่อนดู เสร็จแล้วให้จุดสังเกตนะคะ บางคนเนี่ยถ้าพิมพ์ยาวเกินตรงนี้มันจะเป็นสีเทาๆ มันจะแบบว่าห้ามให้กดบันทึกไม่ได้อะ เดี๋ยวลอง ลองดูก็ได้นะคะ อ่ะ อ่ะ เห็นไหมคะ เห็นหายไปละ ถ้า ถ้าตัวอักษรเยอะเกินเนี่ยมันจะบันทึกไม่ได้ ดังนั้นก็ต้องลบเนาะ อ่ะ แล้วก็ไปลบ เอาให้พอดีนะคะ นี่วิธีการดูนะ หลายคนแบบว่าทำไมเปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้ คือตัวอักษรเยอะเกินไปจ้า อ่ะ อันดับแรกนะ ต่อไปตรงคำอธิบาย อันนี้ก็ช่วยได้มากๆเลยนะคะ ทุก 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 ทุกตรงอะทุกตรงตั้งแต่ตั้งชื่อคำอธิบายการติดแท็กนะ ช่วยนะคะเรื่องของ เอส อี โอ ด้วยซึ่งดีมากๆ การเข้าถึงการค้นหาที่ดีมากเลยนะคะ รวมมาถึงคำอธิบายอันนี้ให้ใส่เยอะๆเลยนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจคุณหรือว่าเกี่ยวกับคอนเทนต์ที่คุณทำนะคะ ก็ใส่เยอะๆก็จะมีผลดีมากๆในการเปิดการมองเห็นนะคะทำให้คนเห็นวิดีโอคุณเยอะขึ้น ต่อไปเป็นเรื่องของแท็กค่ะแท็กนะคะนี่ก็ใส่พวก keyword นะ จริงๆตรงคำอธิบายเราก็ใส่ได้ด้วยนะคะ ใส่แฮชแท็กด้วยยิ่งดีใส่แฮชแท็กใส่ keyword นะคะเอ่อแต่ครู <laughs> ขี้เกียจนะ คือก็แต่ใส่พอประมาณ แต่ถ้าใครขยันเนี่ยใส่เยอะๆ ใส่เยอะๆเลยการเข้าถึงจะดีมากนะคะ เสร็จแล้วตามมาที่แท็กก็ keyword เหมือนกัน keyword ที่จะค้นหาธุรกิจสินค้าบริการของคุณเจอนั่นเองนะคะ ที่เกี่ยวข้องวิธีการทำนะ เดี๋ยวทำให้ดูอ่ะ เอาออกก่อน เพราะว่าอันนี้มันมันเต็มแล้วนะอ่ะวิธีการทำนะคะ คุณเข้ามาใน อันนี้มันไม่ได้มีอยู่แล้วนะครูมาพิมพ์เองนะคะทุกคนอ่ะ เปิดการมองเห็นใช่ไหมอ่ะ เปิดการมองเห็น อ่าแบบนี้นะคะ เมื่อพิมพ์เสร็จนะ รอตรงนี้มันขึ้นให้เต็มก่อนเห็นไหมเมื่อขึ้นเต็มแล้วกด enter หนึ่งทีค่ะอ่ามันจะขึ้นเป็นแท็กแบบนี้ โดยที่เราไม่ต้องใส่แฮชแท็กถูกว่าบางทีหลายๆคนนึกว่าการติดแท็กก็ต้องใส่แฮชแท็กด้วยนะคะ แต่อันนี้เขาทำไว้สำหรับแท็กโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็แค่พิมพ์ keyword ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ enter แค่นี้ก็เสร็จเลยนะคะอ่าอันนี้เห็นไหมเสร็จแล้วสาม สาม สามอย่างนะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของ มองเห็นเนาะมองเห็นเนาะต่อไปเป็นเรื่องของภาพขนาดย่อภาพ thumbnail หรือว่าภาพค้างนะคะ เรียกอะไรก็ได้เหมือนกัน ให้เข้ามาตรงนี้ค่ะคำว่าภาพขนาดย่อนะมันมีภาพใหญ่กับภาพเล็ก ให้คลิกไปหนึ่งทีนะคะอ่ะทุกคนดูนะคะ ขอเลื่อนลงนิดนึงอ่ะทุกคนดูนะคะมันจะมีที่ทางระบบเนี่ยเขาส่งเขาเลือกเขาสุ่มเลือกไว้ให้เรานะคะ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้อ่ะถ้ามีแอคที่ดูน่าสนใจหรือว่ามุมที่เราสวยนะคะ แล้วแต่เลยเลือกที่เราชอบนะคะ ก็เลือกมาสักหนึ่งแอคนะคะ ก็กดบันทึกเป็นอันเสร็จสิ้นทุกอย่างนะคะ แต่ถ้าไม่พอใจถ้าภาพตรงนี้เอ่อมันไม่โอเคนะคะ บางคนทำภาพทำรูปภาพไว้อะเป็นภาพปกนะคะ ก็สามารถมากดเพิ่มตรงนี้ได้นะคะ คุณก็กดรูปภาพแล้วก็เอาภาพที่คุณทำไว้ข้างนอกต่างหากมาเป็นภาพปกวิดีโอของคุณก็ได้นะคะ ก็เพียงแค่กดเลือกอ่ะแล้วก็ไปเลือกว่าเซฟไว้ที่ไหนก็นำกด Open เข้ามาแค่นี้เองนะคะอ่ะถ้าเกิดยังไม่ไม่พอใจถ้าไม่ได้ทำภาพไว้อีกเลือกจากเฟรมนะคะ นี่มองเห็นอยู่เนาะเลือกจากเฟรมก็คือในวิดีโอของเรานั่นแหละสักช็อตหนึ่งแต่เลือกเองนะคะ ไม่ไม่เอาที่เขาสุ่มให้ก็กดเลือกเฟรมค่ะอ่าแล้วก็มากดตรงนี้อ่ะเห็นไหมติ๊กตรงไหนก็ได้อ่ะช็อตไหนก็ได้นะคะ เอาช็อตที่เราชอบจริงๆนะคะช็อตที่แบบอ่ะยิ้มสวยหรือว่าแบบเออฉันสวยหรือว่ามีภาพที่สะดุดตาน่าสนใจนะคะ แล้วก็เลือกให้เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้กดบันทึกภาพขนาดย่อก่อนนะคะอ่ะครูไม่เอานะ มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ภาพที่เราเลือกนะคะ เสร็จแล้วให้เอ่อก็เป็นอันเสร็จสิ้นเลยกดบันทึกนะคะ แค่นี้เองนะคะนี่ก็จะช่วย โอ้โห ช่วยเยอะมาก ประโยชน์เยอะมาก เปิดการมองเห็นนะคะ เพิ่มการเข้าถึงที่เยอะขึ้นในแพลตฟอร์ม TikTok เอ้ย ในแพลตฟอร์ม <laughs> TikTok ในแพลตฟอร์มแฟนเพจของคุณนะคะ และที่สำคัญคือเอ่อช่วยนะคะในการทำ เอส อี โอ ที่ลูกค้าเวลาที่เขาค้นหาเขาพิมพ์ keyword อันเนี้ยจะมาเจอคุณใน Google ก็เจอนะคะ พิมพ์ใน Google ก็เด้งขึ้นไปเจอได้ มีโอกาสเพิ่ม มีโอกาสแบบ เอ่อ เข้าถึงผู้คนที่มากขึ้น มีโอกาสปิดการขายที่มากขึ้น เจอลูกค้าที่แบบมุ เอ่อกว้างขึ้น ขยายลูกค้าได้กว้างขึ้น แล้วก็มีผลในระยะยาวมากๆเลยทีเดียวนะคะ ข้อดีเยอะแยะไปหมดนะคะ ดังนั้นก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย พิมพ์คอมเมนต์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเจอรอรอดูอัปเดตในคลิปต่อไปว่าจะมีความรู้อะไรดีๆมาฝากทุกคนอีกนะคะ รอติดตามค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย